สำหรับเรานะฮะแต่ว่าเกมตัดสินกันจะมาครับในคู่แรกนะครับแล้วนี่ยังไม่ถึงครึ่งทางด้วยซ้ำเลยวันนี้เดี๋ยวมีอีกคู่อีก
ใช่ครับเหลือคู่หนึ่งฮะ
แล้วผมมองว่าอีกคู่เนี่ยจะสนุกกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับระหว่างคู่ของเออร์เลอร์นะแต่ตอนนี้ครับเกมสุดท้ายฮะมาดูกัน่นะ
อ่าฮะ อาสลับกลับมาที่เดิมมาเขาบอกว่ากลับมาอยู่จุดเดิมฮะเรามา second บ้าง
มิราเคิลรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่เราเราเอาสองตัวดีกว่าว่ะเพื่อนนะฮะ
<laughs> อ่า เหมือนเหมือนไม่มีใครอยากได้ first เลยนะทั้งสองทีมครับ
โอ้แต่เอา
แล้วไปแล้วครับอีดิทฮะ
เหมือนจับถูกถูกจุดกันไว้ต้องเอาอีดิทออกไปก่อนนะครับ
damage มันเยอะครับอาจจะอย่างที่บอกพอ buff มาแล้ว damage เยอะกว่าตัวอย่างลาปูด้วยซ้ำ เลยกลายเป็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็จะแบนลาปูกันอยู่เหมือนกันครับกลายเป็นว่าเลิกที่จะแบนครับแล้วนี่ฮะ อยู่สล็อตฝั่งนี้ครับแบนเฟดดินสบายๆครับ
ใช่ครับแล้วตัวเองเนี่ยเดี๋ยวเหมือนอย่างที่คุณวอลบอกว่าเขาเรียกว่าเล่นไม่เล่นไม่ได้ถึงขั้นที่จะแบบ
เออเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้
สร้าง pressure ฝั่งตรงข้ามอ่ะนะครับก็เลยตัดสินใจแบนทิ้งดีกว่านะฮะ
เมื่อกี้นี้ถ้าเขาเอาเฟดดินโยกไปนะแล้วเอาจับ jungle นักฆ่ามาแล้วเฟดดินไป อี เอ็กซ์ ก็อาจจะดีกว่านี้ก็ได้ครับคือตัวเองแบบไม่ได้ไม่ได้ช่ำขนาดนั้นแล้วจับมาเล่นมาเลยฝืนเกินไปฮะ
มันเลยดูไม่คุ้มอ่ะนะแล้วแบนมอสโคปทิ้งเลยครับผม
ไม่เอาฮะกลัวฮะเนี่ยฮะเลือกแบนฮีโร่ที่ตัวเองกลัวกันแล้วครับไม่ได้แบบว่าไม่ไม่รู้แล้วว่าอะไรจะหลุดไม่หลุดไม่สนแล้วฮะขอแบนตัวที่แบบว่าเมื่อกี้โดนมาแล้วเจ็บฮะ
ใช่ นะครับ แต่จริงๆผมว่ามอสโคปช่วงเลนนี่ก็คือไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหาของของมิราเคิลเลยนะ
ไม่เลยฮะแทบจะไม่เล่นอยู่ใน fight กับเพื่อนสักเท่าไหร่
เขามอสโคปนี่คือมาเฉิดช่วงหลังสิบห้านาทีด้วยซ้ำนะครับ
เออแล้วก็ แล้วก็ไปแกก็ไปโซโล่ดันอยู่คนเดียวแกไม่ได้มาอยู่ใน fight ด้วยนะน้อยมากที่จะมาอยู่ใน fight
ใช่คือก่อนหน้านั้นอะโซโล่นั้นมันเลยก็ตายแต่พอมันเริ่มแพ็กกันแล้วมันจะมี
เออ
มี space ให้มอสโคปได้เล่นอะไรแบบนี้นะครับแล้วคาจาถูกเอาออกไปฮะ
ใช่ฮะ ตัวเดิมครับไปเหมือนเดิมครับแล้วแบนกลูเหมือนเดิมปล่อยหวานๆอีกแล้วฮะรอซื้ออีกแล้ว <laughs> รอซื้ออีกแล้วฮะ
เอาปะล่ะนะครับ คุณจะลองสักหน่อยไหมล่ะ
เข็ดไหมเข็ดไหมอ๋อจอยหลุดนะ เอาแบนไปแบนมาจอยหลุดครับ
ใช่ครับ
โอ้ช็อกอยู่หรือเปล่าครับแล้วฮายาบุสะครับเนี่ยฮะกลับไปอยู่ meta ตัวเองดีกว่าฮะ เอานักฆ่ามาเล่นเหมือนเดิมครับแล้วจะจับอะไรครับแล้วจับโบดี้ครับตัดนักยิงออกไปเยอะที่สุดนะ
โชว์ไปก่อนเลยครับผมแล้วก็เล่นเหมือนเหมือนเป็นตัวเข้ามือเขาด้วยแหละ
อ่า ใช่ฮะ
คือ การถ้าถ้าเข้ามือตรงไหนมากๆแล้วอ่ะ first pick มันไม่เสียหายหรอกแล้วเปิดไปเลยครับ
อูแล้วเสียวานเลนครับ เสีย mage เคลียร์ไวอย่างวานเลนครับ
ครับผมแล้วต้องหยิบอีกตัวดึงครับก่อนปิด phase ของเอวา
หวานหวานยังอยู่นะฮะไม่เล่นกันแล้วฮะ เพราะว่าฝั่งนี้มิราเคิลนะไม่เอาแน่นอนฮะ
แต่ว่าจริงๆเขาเขาสามารถหยิบตัวยิงได้นะเพราะอีกฝั่งเขาเปิด body ไปแล้วไง
ใช่ครับ
ถ้าคุณจะหยิบเพื่อเพื่อ save pick อื่นมาก็เอาไปเลยครับ
โอ้เอาตัวอย่างมาทิศมาก่อนครับ มาทิตครับ jungle tank ครับเอามาเล่นกับฮายาได้ดีอยู่ครับเพราะว่าตวัดมานี่สองช็อตนี่ฮายาเลือด low นี่แทงไปโอกาสตายสูงอยู่เหมือนกันครับ โอ้แล้วตัวจับอย่างฟังโก้ครับ
มาอีกแล้วเหรอครับ
แบนไม่ทันนะต้องบอกว่าแบนไม่ทันนะรอบนี้ฮะ
คิดคิดไม่ทันเมื่อกี้เราเมื่อกี้ลืมอะไรบ้างว่าโอ้ฟังโก้แย่แล้วนะครับผม
อ๋อ
ฟังโก้หลุดออกไปนะครับ
รอบที่แล้วนี่ไปจับ phase สองครับโดนแบนนะรอบนี้ตัดสินใจจับตั้งแต่ phase แรกเลยครับมิราเคิลฮะ พอเราไปจับนี่ phase สองไปแน่นอนนะ
ต้องบอกว่าฟังโก้เนี่ยกัดจอยตายได้เหมือนกันนะผมรู้สึก
ได้ครับเป็นตัวที่แก้จอยได้ครับเพราะว่าจอยจังหวะหมุนหมุนเข้ามานี่จังหวะวิ่งวิ่งเข้ามาโดนกัดก็เบรกก็เจ็บฮะ แล้วโบดี้ฮายาด้วยครับแล้วยังเลือก mage damage มาเติมได้อีกฮะ
เอ้า แล้วเอาแอตลาสออกอีกหนึ่งตัวครับ
อาจจะไม่ชอบครับหรืออาจจะรู้สึกว่าแบบ ปล่อยเขาให้เขาเล่นแล้วลำบากเกินไปก็ได้
อ่าหรือหรือก็จะมีทำการบ้านมาว่าทีมนี้เล่นแอตลาสได้ดีอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
นะครับ โอ้เอสเมอร์เหรอครับ
ตัดตัวยืนเล่นครับเอสเมอร์สามารถดูดเกาะได้ฮะจอยอาจจะแบบไม่ถูกใจเอสเมอร์สักเท่าไหร่ตัดเพื่อให้เพื่อนเล่นง่ายครับ
ใช่ครับเพราะผมเคยเห็น match up เอสเมอร์กับจอยนะคือจอยใช้เลือดตัวเองเยอะมากอ่ะ
อ่าเอสเมอร์แกก็ปาดดูดเกาะไปเรื่อยจอยวิ่งเข้าไปก็ไปโดนเกาะตัวเองกันนะที่ดูดไป
อยู่เอสเมอร์นะครับ เจ็บนะครับ
<laughs> เจ็บฮะ มิราเคิลครับกับการแบนตัวสุดท้ายครับตรงนี้ยังขาดตัวฮีโร่อย่างแท้งกับนักยิงครับ หวานหวานไม่ได้น่ากลัวแล้วครับจะแบนเมลิซ่าทิ้งหรือเปล่าครับเพราะว่าตัวเองได้โบดี้มาครับ แล้วแบนเมลิซ่าก็สวยอยู่เหมือนกันเพราะว่าเขาก็เอาไปเล่นอยู่ นะฮะเนี่ยเรียบร้อยครับเมลิซ่าไปแล้วครับมาดูตัวสุดท้ายครับของด้านเอวาครับตรงนี้นี่ขาด mage ครับ ขาด mage กับ อี เอ็กซ์ ครับ ตัด อี เอ็กซ์ ไปหนึ่งตัวแล้วครับ
แต่เขาหยิบ วาเลนมาแล้วไงผมว่าเขาเขาก็ไม่ได้
คิดว่าน่าจะตัดซาเวียทิ้งอะ หรืออาจจะตัด mage อย่างซาเวียเพราะว่าเมื่อกี้ซาเวียก็เป็นปัญหาเหมือนกันครับ
อุ้ยฟอรามิสนะครับผม
โอ้เอา mage อย่างฟารามิดออกครับ
เหมือนเขาเริ่มไม่กลัวซาเวียแล้วป่ะเพราะเมื่อกี้เขาก็รู้สึกว่ารับมือได้อะไรเงี้ย
อ่าเพราะว่าซาเวียนี่จอยมันสไลด์หาได้อยู่ครับ แต่ว่าถ้าเกิดมิราเคิลเกมมิ่งจับลูน็อกมาจะเป็นปัญหาแล้วมาแล้วครับเดียนลอตนะ
ครับผม
ตัวถนัดด้วยครับแล้วมาเจอกับทางด้านของจอยครับจอยเดินไม่ดีนี่เดียนลอตแทง ตัวแตกนะฮะ
อยู่ที่ความช่ำเลยนะผมว่านะเพราะจอยมันค่อนข้างคล่องมากนะครับถ้าคนแต่ว่าถ้าเดลอทเนี่ย
อ่าจะ skill ไม่ค่อยอยากจะโดน
ใช้คำว่าถ้าเดลอทคนเล่นมือถือเนี่ยมันก็เอาจอยตายได้เหมือนกันนะ
อือ ใช่ครับแล้วลูบี้ครับกับเบียทิกครับ
โอ้ยเจ้ามาหล่นมาถึงเบทิกเลยเหรอ
เบียทิกอะ เบียทิกก็โดน nerf เยอะครับแต่ว่าลูกเล่นแกก็ยังเยอะอยู่ดีครับเรื่องการเคลียร์เลนครับไม่ว่าจะเป็นปืนกลหรือปืนระเบิดสัตว์เคลียร์ได้หมดครับแล้วอลิสครับ
โอ้อาลิส อลิสตัวนี้
เอาอลิสมาเป็น mage ครับ
อืม
อันนี้แปลกใจเลยครับกับการที่เอาอลิสมาเป็น mage อะ รู้สึกว่ามัน อาจจะ คือไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้ครับก็เล่นได้
ผมรู้สึกมันขาด damage ช่วงต้นๆไปนะสำหรับอลิสเขาเอามาเป็น mage นะครับ
อ่าใช่ครับเพราะว่าฟังโก้มาเป็นตัวจับตายแต่พออลิสมาอลิสเติมไม่ได้ขนาดนั้นนะ คือไม่สามารถเติมแบบ วูบเดียวแล้วเขาตายเลยอ่ะ
ใช่อลิสคืออลิสจะเป็น mage ที่ยื้อให้ไปได้นานๆน่ะดี
อ่าใช่ครับ
แต่ว่าไม่ใช่เหมือนโป้งปังแล้วปิดอย่างที่
อืม
โบดี้อยากได้อะใช้คำนี้นะครับ
อ่าใช่ใช่ไม่ใช่ แต่ก็
หรือหรือว่าเขาโบดี้อาจจะไปเล่นกับเลนไทฮายาบุสะซะเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่ากลายเป็นว่ามันต้องเขาเหมือนเหมือนเขาพึ่งหลักๆคือฮายากับโบดี้อ่ะ
อ่า คืออาจจะเอาอลิสมาเป็นช่วยเป็นตัวค้ำเพราะว่าตัวอย่างเดียร์ลอดไงเดียร์ลอดแกบางไปแล้วเพราะเดียร์ลอดยังไงก็น่าจะเป็น damage แบบ full damage แล้วก็ คิดว่าเอา mage ที่สามารถยืนได้รับได้ช่วยได้ในช่วงกลางเกมและ late game
อ่าแล้วไปออก คาถาน้ำแข็งเอาให้มันแบบว่ามีประโยชน์กับการกด
อ่าใช่ครับ
ulti slow slow อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะมาดูครับเกมตัดสิน
เลือกฮีโร่มาเล่นยากเหมือนกันนะทั้งสองทีมเลยครับ ต้องดูครับว่าช่วงต้นฮะจะเล่น buff เขาอีกหรือเปล่าฮะ สายเวทอยู่แล้วครับสำหรับทางด้านของเอวาครับ
ใช่ครับแล้วต้องบอกว่าพอเป็นรูบี้เนี่ยไว้ใจได้เลยเคลียร์ wave กลางเร็วมากนะครับสะบัดสะบัดสะบัดหมดนะครับ
ใช่ฮะ แล้วอลิสดูฮะ คีปชนป้อมเลยครับ ลำบากครับนะฮะ
มามาเคลียร์ช้ามาเคลียร์ช้าเอาจริง
เออก็ถึงว่าแบบไม่น่าเอามาสักเท่าไหร่ครับตัวอย่างอลิสอะ
คือถ้าเป็นอาริส jungle ผมยังดูว่ามีภาพกว่านี้นะใน meta ตอนนี้นะ
แล้วเดินไม่ได้ด้วยครับเนี่ยเดินเลนไม่ได้ด้วยนะคือแกจะเดินไป gank ไปอะไรก็ลำบากครับเนี่ยได้ปา skill เคลียร์เคลียร์ช้ากว่าแล้วดูคู่กลางวาเลนรูบี้ครับ กลายเป็น mage ขาตายฮะ
มัน ต้องบอกรูบี้ด้วย passive เลยนะแค่ skill ก็กว่าถ้าแล้วกว่าโคตรโคตรเหมาะกับการเอาไปยืนอยู่ตรงกลางช่วยเพื่อนในการเคลียร์เคลียร์เลนเลยนะครับ
โอ้แล้วเหนื่อยเลยครับเนี่ยเขาเริ่มเข้ามาตัดอีกแล้วฟังโก้ดึงมาสวยครับแต่ว่าเป็นมาทิตนะ โอ้ลำบากเลยครับลำบากนี่คือไม่ใช่ลำบากอลิสนะฮะ โบดี้นะฮะจะโดนปิดเอาครับเพราะว่ากลางเขาเคลียร์ไวมากครับเนี่ยฮะแล้วเข้าเคลียร์ขึ้นไปเติมบนสี่นี่โบดี้เดือดร้อนเลยฮะ เดี๋ยวหลอดครับ การเล่นจัดเลยครับเหมือนจะเติมเอาจอยให้ได้ครับเพราะว่าฮายาเลเวลสี่ครับเนี่ยฮะโยกเข้ามาสับจอยเปิดโอ้ เจอเกาะสะท้อนด้วยครับลำบากแล้วครับ
แล้วกำลังจะตีโอ้
อู้นี่ฮะของจริงฮะแม่นเกินนะตอนนี้ฮะ
โดน
damage ไม่พอครับ
คือยังอ่ะคือมันต้องรอช่วงมี ulti ก่อนอะตอนนี้ยังนะครับผมแล้วกำลังก็ต้องสู้เต่าตัวแรกฮะ
แล้วโอ้เดียหลอดเข้ามาจ่ายมาทิศตะวันออกครับแล้วตัวนี้โอ้โหจอย ไม่ได้กลัวเลยครับจุกใส่เลยครับแล้ววิ่งเปิด ulti เอาแล้วยังไงครับเดียหลอดไม่ไหวครับ
ไปครับจอย
แต่ว่า damage ไม่ได้เยอะมากพอที่จะปิดได้เหมือนกันครับสำหรับทางด้านของจอยครับ
เข้าไปเขาเรียกว่าหลอกล่อสายตาได้ดีครับไม่งั้นเดียลอดนี่น่าจะสู่ขิดนะครับแต่ตอนนี้พยายามจะเอาเต่าออกมาก่อน นะครับ โดนอีกแล้ว
แล้วหายโอ้โหเนี่ยฮะดึง โอ้โหแบบ น่ากลัวจัดนะน่ากลัวจัดนะ
โอ้เมื่อกี้ถ้ามีกัดผมคิดว่ากัดเอาตายเลยนะน่ะแต่ยังไม่บีนะเมื่อกี้
แล้วนี่ฮะแล้วด้านบนครับมาแล้วครับ เลนทองครับเบียทิกครับเพื่อนต้องรีบขึ้นไปรับกันนะฮะ ขึ้นไปช้านี่หนักนะฮะด้านบนนะมาแล้วด้วยครับเดินโซนรอเลยครับ
สักหน่อย ขอให้เป็นนิ่งๆสักหน่อย
แล้วแกดึงแม่นนะฮะ
นิ่งๆ ฮุกก่อนเว็บเข้าโอ้โหเว็บมาแล้วนะครับผม
ไม่แล้วฮะ แล้วด้านหลังมาสองด้วยครับฮายาขึ้นมากำลังจะมาเติมฮะ แล้วเจอทางด้านของรูบี้ครับฟังโก้ครับเดินเข้ามาดึงเช็คแม่ ยังไม่ได้ครับโอ้ถ้าได้ไปรูบี้ก็ลำบากอยู่ครับ
อุ้ย มีอลิสมาเติมโอ้โห
อลิส
ซัดเลยเมื่อกี้อลิสเห็นแพมๆครับเอาสักหน่อยมากันสี่คนแล้วนะครับ
กลายเป็นว่าเกมนี้กลายเป็นเกมตึงไปเลยครับช่วงต้นเกมไม่เล่นไม่ลึกไม่ล้ำอะไรทั้งนั้นครับแล้วจับมาสวยครับกัดไม่ทันโดนลูบี้รวบสวนมาเรียบร้อยเลยฮะนี่ฮะ ความแรงของมาทิตครับแล้ว double kill ครับไหลเข้ามาที่โบดี้ ulti มาทิตตวัดเข้ามาหาแล้วแทงฮะแม่เป็นเบียทิกฮะสามศูนย์นะเอ้าอยู่ๆมีละเข้า
ลืมหรือเปล่าครับว่ามาทิตนี่เป็นตัวที่ไหลเก่งมากเลยนะ
โอ
คือถ้ามีหนึ่ง้ศพเกิดขึ้นเนี่ยศพต่อไปเนี่ยไวมากนะครับ
แล้วไปฝืนเนี่ยครับจับมาแล้วจังหวะลูบี้เติมสวยด้วยครับ
โอ้คือไอการล่วงของมาทิสกับรูบี้เนี่ยมันโคตร combo เลยอะว่าแบบ คนโดนนี่คือสยองอะวิ่งเข้าไปในหญ้าแบบนั้นคือแตกนะครับ
แล้วแตกคู่แบบนี้เสียตั้งแต่ต้นเกมทำให้การเงินไหลออกมาแล้วเดียโดน ulti รวบมาฟังโก้จากวันเลนนะฮะ
โดนอีกแล้ว
ก๊อป ulti มากัดแล้วเบียทิกฮะยิง snipe ใส่เข้าไปกลายเป็นทางด้านของเอวาเอสครับทำได้ดีกว่าตัด buff อีกครับเอาทุกอย่างเลยครับตรงนี้ฮะได้ใจครับแล้วใส่เข้ามาแล้วจอยเข้ามารับแต่ว่าได้ใจเกินไปครับเอาอีกแล้วฮะ
อุ้ยแล้วจอย ออกคันไหมยัง
มีเกาะสะท้อนครับแล้วเดียหลอดฝืนเล่นกับเกาะสะท้อนแตกเองฮะ
จอยยังรอดออกไปครับไปเมื่อกี้นึกว่าจะแตกครับเพื่อนมารับทันนะ วาเลน พยายามดูดเลือดโดนดึงโดนดูดเอ้า skill หมดแล้วก็ยังไม่ออกครับเมื่อกี้ อาริสตายฟรีเลยครับเขาเดินมาง่ายๆเลย ช็อตเมื่อกี้ครับเราเปิดเต่าด้วยฮะ ปุ๊บปล่อยเหรอครับไม่ไม่เอาไม่สนไม่มองแล้วซ้ำนะครับมิราเคิล มาแค่ประคอง เพื่อนเฉยๆครับตรงนี้ แค่ให้โบดี้ออกได้ครับโดยที่ไม่ตาย
โอ้กลายเป็นเกมนำของด้านเอวาเอสเลยครับยังไงฮะ ด้านบนครับพยายามประคองโบดี้กันแล้วฮะ
สามพันครับอยู่ดีๆก็เงินตามแบบว่า งงๆครับตรงนี้
เนี่ยแล้วเบียทิกแกเคลียร์ไวอยู่แล้วครับฮายาโยกเข้ามาสับเข้ามาตรงนี้อยู่เพียบเลยครับฟิกเกอร์ดึงมาแหมดีไม่โดนลูบี้เกี่ยวฮะ เสียเยอะเลยครับไม่ได้อะไรเลยครับ
ครับผม เขาคือเขาพยายามแบบว่าหาฉาบฉวยทำนะ
แล้ว
แต่มันไม่ได้นะครับใช้คำนี้นะ
แล้วเนี่ยเอาอีกแล้วครับ นี่ก็มาตัด buff เก่งเหลือเกินนะ คือดื้อฮะดูฮะแล้วเอามาจนได้ด้วยครับแล้วจอยเนี่ยเปิดก่อสะท้อนครับเดียลอดฆ่าไม่ได้ครับ
แล้วกลายเป็นตายไปเองอีกแล้วนะครับ
อูแล้ว นำมาดีๆครับ สองเกมแรกนี่ต้นเกมทำได้ก่อนตลอดครับแต่เกมนี้กลายเป็นทางด้านของเอวานอู้แล้วดึงเรียบร้อยครับลากมาแบบนี้ฮะ
ดึงโดน โอ้โห ตัวใกล้ไม่นะครับ เอาตัวไกลๆนั่นแหละนะครับผม
เบียดทางด้านของลูบี้บอกว่า bye bye เลยฮะ อะไรเนี่ยฝืนนะเห็นไหม ได้มาก็โดนคืนครับไม่คุ้มสักเท่าไหร่ครับ แต่ทำให้ด้านด้านบนนะที่ได้เบียทิกมาเมื่อกี้ครับทำให้ได้เล่นครับ โบดี้ฮะ จะคุมหลังบ้านไว้เลยครับฟังโก้ครับปล่อยโบดี้เจาะป้อมมาซ่อมมาครับโอ้ซ่อมได้ดีด้วยครับการเงินเทกลับมาบ้างแล้วครับ ห่างมาแค่พันเดียวครับจากเมื่อกี้ สามพัน นะ
ใช่ฮะ
เดินเช็คแบบนี้อีกแล้วครับแล้วโดนรวบแล้ววาเลนจ่ายเบียทิกสารติมาทิศมาเรียบร้อยครับ
บน รวบโอ้โห
แล้วฝืนเล่นสวนกลับไปครับเจอโบดี้ครับว่าได้มาเหมือนกันครับแล้วต้องถอยออกไปครับเดียลอดด้านหน้าจอยก็มาป่วนฮายาเข้ามาสับด้านหลังแหกหรือเปล่าครับ damage ไม่พอแล้วออกไม่ได้โดนลูบี้เกี่ยวเรียบร้อยฮะ เข้าไปลึกครับเข้าไปลึกอะ
อุ้ยเขารู้สึกที่อยากจะเติมอีกสักนิดหนึ่งครับเมื่อกี้
damage ยังไม่พอครับ
ขออีกแค่สักคนละ auto สอง auto ครับ โดนลูบี้ เกี่ยวไว้ฉึกดึงครับตายคาตรงนั้นเลยครับ ฮายา
ไม่ได้ skill ฮะจังหวะแบบถ้าได้ skill สักนิดนึงอาจจะได้สักตัวหนึ่งฮะ คือแกโดนตัด buff เยอะด้วยครับฮายาครับแล้วของไม่นำฮะแล้วเดียร์ลอดเข้ามาเติมครับแล้วนี่ฮะโดนรวบอีกแล้วครับรวมโอ้โหลูบี้ฮะ
ดึงยังไง แต่เมื่อกี้วูบนะครับ เพราะโดน damage เบสิกใช่ไหม
ใช่ฮะเกม
วูบเลยครับเมื่อกี้สองคน
เกมนี้นี่ให้เครดิตลูบี้เลยครับยืนซ้อนในจังหวะที่แบบสำคัญตลอดครับแล้วเนี่ยฮายาจะเข้ามาเจอลูบี้เข้าไปเช็คเกี่ยวไว้ครับแล้วสิบสองต่อสี่ครับตรงนี้การเงินเทกลับมาอีกแล้วฮะ สี่พันเลยครับตรงนี้
โอ้ย ต้องระวังเลยครับ ผมรู้สึกว่าเบทิกมาเงียบๆอยู่เหมือนกันนะเกมนี้
แล้วลูบี้เข้าไปเอาอีกแล้วครับฮายาต้องสับสวนมาแล้วมาทิศรอเป็นโอ้ยแล้วฟังโก้ดึงแม่นครับดากวาเลนเข้าไปในป้อมฮะ
อุ้ย อ๋อนี่คือเมื่อกี้เมื่อกี้ดึงฟลิกใช่ไหมดึงแล้วฟลิกกลับมานะครับ
ดึงแล้วฟิกฮะ ใช่ฮะ โอ้ยังแสบฮะฟังโก้ฮะ
โอ้โหพี่โอ้
แล้วเนี่ยเล่นลึกอะ
โดนนะครับ
คือถ้าสองทีมนี้นะสิ่งที่เห็นคือเล่นลึกเกินนะเล่นแล้วแบบเล่นไม่แล้วเนี่ยครับมาอีกแล้วฮะ
โดนอีกแล้ว
ของจริงฮะฟังโก้ฮะ
โอ้โหถ้าตายได้ควรถ้าชนะได้ควรได้ เอ็ม วี พี อ่ะผมว่า
โอ้
มันจังหวะมันจังหวะอีวาไม่ควรไม่ควรเสียอะไรแบบนี้เลยนะครับเดินไปโดนฟังโก้ลากออกมาง่ายๆเนี่ยนะครับ
นี่คือ แก้ ใช่ฮะ แล้วแก้ให้เพื่อนได้เยอะเลยนะทำให้เพื่อนฟื้นได้เยอะเลยฮะ
ใช่ครับคือ คือเพื่อนจะเจ๊งๆนี่คือหาซ่อมให้ตลอดนะครับ
แล้วได้ป้อมด้านล่างมาครับแล้วอลิสเริ่มมีของแล้วนะครับไม่ดีสักเท่าไหร่แล้วฮายาเข้าไปโฉบมาได้อีกหนึ่งฮะ
เอ้า เวียติกที่ว่ากำลังจะมาครับแตกไปซะแล้วนะครับ
เอ๊ะ เราเริ่มสงสัยแล้ว คู่นี้นี่เราเดาอะไรไม่ได้เลย
ครับผม
<laughs> ช่วงต้นมาดีทรงดีทั้งคู่นะแล้วอยู่ๆนึกจะวูบก็ไปเลยฮะ
ใช่ครับ
เหมือนถ้าเป็นแบบหลอดพลังนี่แบบว่า
มันเด้งไปเด้งมานะครับผม
แกว่งมากฮะ
ถ้าเป็นอารมณ์คนนี่คือจะเป็นคนที่แบบอารมณ์แบบว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวเศร้าอะ
แกว่งมากครับแกว่งมากครับ
แกว่งนะครับผม
จากน้ำน้ำอยู่ดีๆกลับมาการเงินเริ่มกลับมาเท่ากันอีกแล้วครับ
ครับผมนี่แหละคือความสนุกนะครับของ Mobile Legends นะอะไรก็พลิกได้ครับ
แล้วแมวดูดึงเหมือนตาเห็นนะฮะ
ทุกที่เกิดโดนดึงอุ้ย อืมอืมอืม้
โอ
ถ้าไม่ใช่จอยแล้วก็นะครับ
แกกด skill หนีออกมานะเมื่อกี้อะ
โอ้ยน้องจอยกับสะดุ้งครับเมื่อกี้
โอ้แล้วดึงเหมือนเห็นเลยครับเหมือนแบบจังหวะแบบเหลี่ยมแบบเดินพอดีด้วยนะ
ขนลุกสู้เลย คือมัน เมื่อกี้ก็คือมันเป็นฮุกแบบเขาเรียกใช้คำว่า prediction นะแต่ตรงนี้โอ้ย
ดึงดักอะ โอ้โห
เข้าไปทำไมก่อนนะครับ
คือกะเอาเดียร์ลอดมาแก้จอยครับแต่เจอจอยเกาะสะท้อนไปเดียร์ลอดบอกว่าไม่เอาเลยฮะเกมนี้ แทงไปทีไรตัวเองเจ็บทุกทีครับแล้วด้านล่างเหมือนจะได้ป้อมเพิ่มฮะเบทิกไปกันทันหรือเปล่าฮะ
อุ้ย เดินหน้าเช็คครับ
ยังทันอยู่ฮะ โอ้แล้วอลิสเริ่มมาแล้วครับไม่ดีแล้วครับ นี่ฮะยื้อเลทมากเกินไปครับอลิสเริ่มมีของครับแล้วเทมาที่หลอดตัวนี้ครับมาทิศเลือกตัดสินใจเปิดก่อนฟังก็เอาอีกแล้วฮะเดี๋ยวฮะ
แล้ว
โซ่มี จี พี เอส หรือเปล่าฮะ
โอ้ดีที่ยังมีจอยคอยไปวิ่งปัดป่าอยู่แถวนั้นนะครับไม่งั้นเขาน่าจะ
เมื่อกี้ไม่กล้ากัดนะ
น่าจะตั้งไฟได้สบายๆนะครับดีที่จอยไปแบบว่า เล่นหูเล่นตาอยู่ตรงนั้นนะไม่งั้นน่าจะเหนื่อยนะครับ
ดึงโดนมาแล้วแกไม่กัดนะเมื่อกี้กัดก็อาจจะเป็นเรื่องได้อยู่เหมือนกันครับแล้วฮายาเข้ามาด้านหลังแล้วครับแล้วมาทิศฝืนเข้าไปฟังโก้กัดนะเจ็บนะฮะถ้าเป็นเล่นนะฮะเดินเข้าไปแบบนี้ลูบี้เข้ามารวบโดนสองครับมาใส่เข้ามาทุก skill แล้วเบียร์ทิกได้มาอลิสเข้ามาเปิดกลางวงเสียสี่หรือเปล่าครับตรงนี้ครับโอ้โหแล้วเสียไปหนึ่งฮะ เปิดกลางวงนึกว่าแบบยืนแข็งฮะไม่ฮะโดนหมดเลยครับแล้วเรียบร้อยค่าสี่ค่าห้าหรือเปล่าฮะ
เหลวเลยครับเมื่อกี้แล้วเขาจะไล่โอ้ โห หมดท
โอ้แล้วสีเวกครับสเวกของเบียทิกฮะ
ม
น่าจะเป็นสเวกแรกของรายการหรือเปล่าฮะ
โอ้โหใช้พูดได้เลยว่าประมาทมากจริงๆเมื่อกี้นะครับผมคือความความ
ใช่ฮะ
พร้อมกันในการเข้าคือไม่มีเลยอ่ะเมื่อกี้นะครับ
ใช่ฮะแล้วเป็นกลายเป็นว่าเบียทิกฮะ
วิ่งเรียงหน้ามาตายยี่เวทิกบอกเลยว่าสบายสบายนะครับผม
อู้แล้วห้าคิวเมื่อกี้ครับบอกได้เลยว่าของเต็มฮะ
โอ้ต้องให้เครดิตตูบี้กับตัว
เนี่ยเข้ามาตายทีละตัวทีละตัวเลยครับดูฮะ
ครับผม ต้องเครดิตรูบี้จริงนะรูบี้กับ
ดูโบ
jungle นี่คือจัดให้เต็มๆเลยนะ ซี ซี แต่ละอันนี่คือ
เนี่ยฮะดู เรียบร้อยเลยครับ
สบายๆนะ
นี่ปล่อยให้เพื่อนคิวเลยนะ แล้วจอยครับเล่นกับอลิสครับเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะโอ้วิ่งใส่มาครับอลิสแกไม่เปิด ulti สวนครับแล้วมาพลาดแล้วครับจะมาเปิดตอนนี้เกือบตายครับรอดออกไปได้ครับแล้วฮายาสับเข้ามาโดนวาเลนแล้วเดียลอดเก็บลูบี้มาได้แต่ว่าเบียทิกเก็บคืนมาได้เหมือนกันครับมาทิตเข้ามาค้ำต่อครับ
ตายหรือเปล่า โอ้โหดับ
แล้วไม่มีใครกันกลางเลยครับฟังโก้กัดไว้ตัวเองเจ็บครับเบียทิกเกิดจัดครับห้าคิวเมื่อกี้ครับบอกได้เลยว่ารวยฮะ
โอ้ฟังโก้ตัวเหลวไปเลยครับจังหวะกัดโกเบจิ
เบียทิกรวยเกินไปแล้วครับ
ออโต้ฟรีจนตายอ่ะเมื่อกี้ จึ๊ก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 ตายไปเลยครับผม
รวยเกินจนแบบ damage มันล้นแล้วครับตัวอะไรก็ยืนไม่ไหวแล้วครับ แล้วหลอดครับเดินเข้าด้านล่างมีมาทิตมาประคองครับแล้วสับเข้ามาครับแล้วฮายาเข้ามารับแม่เล่นลึกอีกแล้วครับเนี่ยเล่นไม่รอเพื่อนจริงครับแล้วเบียทิกเข้ามายิงฟรีครับดูว่า
ใช่ครับแล้วโอ้โห
damage จูครับมีเกาะโอ้ยแช่เหรอฮะแช่ก็โดนครับแล้วเดียหลอดเข้ามาพยายามจะล้วงเบียทิกกดเกาะกันกายยืนยิงสู้ครับฮายาเข้ามาสับครับด้านหน้ากำลังจะเหลวแต่เบียทิกบอกมาเลยครับผมจะยิงสวนให้แล้วฟังโก้เดินดุยเข้ามาแล้วฮายาเอาโดนลูกกระสุนเข้าไปสี่เม็ดเรียบร้อยครับแล้วฟังโก้พยายามจะดึงเอาให้ได้จุกออกมายิงสวนครับดูดเลือดสู้เบียทิกเอาอีกแล้วครับค่าสี่ครับเราจะจบได้เลยนะครับตรงนี้ครับสิบ สิบกว่าวิฮะ โอ้แล้วคลิปเกิดมาแต่ว่าเกิดมาให้เบียทิกได้ดูดเลือดมากกว่าครับแล้วกลายเป็นทางด้านของเอวาเอทครับ สองหนึ่งฮะ
เมื่อกี้เนี่ยผมเห็นเบทิกเนี่ยจะตายอยู่ตั้งแต่เขาขึ้นไปตีป้อมในละ
ใช่ฮะ
แล้วก็ถอยไคถอยไค
<laughs>
นะครับผมแล้วฮายาก็โดนตะบนกระสุนตกตายไปแบบงงๆนะครับ
โอ้
แล้วหลังจากนั้นเพื่อนก็มารับครับแล้วเบทิกก็ไม่ตายสักทีด้วยความรวยนะครับพลังทุนนิยม
แล้ว แล้วลูกกระสุนน่ะลูกกระสุนตามฮายาไปสี่นัดนะปืนกลยิงเร็วขนาดไหนที่ลูกกระสุนแบบ
ใช่ผมบอกตะบนกระสุนตกแล้วบอกปึ๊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 กตายนะ
โอ้โห